ตายแล้วนี่ขนาดยังไม่ซื้อตั๋วนะเนี่ยทำไมมันหลอนขนาดนี้
โต๊ะสี่ มีมรณะสามที่
คนสอดรู้สอดเห็นน่ะ ไม่ตายดีหรอก ลุงเตือนแล้วนะ ก็ลุงบอกแล้วไง ว่าที่นี่มันเฮี้ยน เป็นไงล่ะชอบแสหาเรื่องทีนัก ไปเดินต่อไปสิ
เมื่อกี้พี่เห็นอะไรอะคะ
ก็ สงสัยพี่จะตาฝาดไปมั้งคะ เดินต่อๆไปเถอะอย่าถามมากเลย
โอ๊ย เบี้ยวอีกแล้ว ฉันไม่ได้ซื้อเด็กพูดได้มานะ
เรดดีนะยะเนี่ย ที่พวกเราอ่ะได้ลุกขึ้นมาจากหลุมแล้วก็มายืดเส้นยืดสายกันบ้างเนี่ย
อุ้ยกว่าจะเจอรีมาให้หลอกแต่ละกรุ๊ปแต่ละกรุ๊ปเนี่ยนานนานนะฉันจะต้องรอจนจะเป็นศพจริงๆอยู่แล้วเนี่ย
อีหนุ่ม หล่อนร้ายมากเลยนะยะไหนบอกว่ายังไม่หิวไง
เรื่องอะไรยะ กินมะม่วงก็ปีหึงไปทั้งบางเลยเนี่ย ไหนบอกว่าจะกินหลังเลิกงานไงยะ
ใช่
รู้ไหมว่าลูกค้าบางคนน่ะเขาไม่ชอบกินกะปินะ
เอ๊ะอีพวกนี้บอกว่าฉันไม่ได้กินก็ไม่ได้กินสิยะ
แล้วถ้าไม่ได้กินทำไมมันเหลือสองถุงเลยยะหืมอีหนุ่ม
ไม่รู้
อย่าเล่นแบบนี้สิฉันไม่ชอบ
มา งั้นมาพิสูจน์กันจ้ะจ้ะเรามีกันอยู่แค่สามคนมันจะมีแค่สามสูตรเท่านั้น โอเคไหม เริ่ม
สงสัยเขาจะชอบกินมะม่วงกะปิเหมือนพวกเราแก ใครอะ
อืม แซ่บเวอร์ เฮ้ยตายแล้วทำไมรอบนี้มาเร็วจัง อ้าว คนไหนไปไหนหมดอะ นี่ไส้กรอกแกเอากระจกมาส่องฉันอีกแล้วใช่ไหม
ทำไม่ได้
แต่วันนี้ เราทำรายได้ตั้งสองล้านกว่าๆแล้วนะ เอาไงต่อดีอ่ะ
นี่แกจะบอกว่าฉันต้องทนใช่ไหม ฉันต้องทนกับอีผีบ้าตัวนั้นให้ได้ใช่ไหม
ไม่เอานะฉันขอบาย ฉันเกือบหัวใจวายตายไปแล้วอ่ะพวกแกไม่แคร์ฉันบ้างเหรอ
แอปเธอตั้งสติดีๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะพ้นทุกข์แล้ว เธอไม่สู้เหรอ
อืมเออ งั้น งั้นพรุ่งนี้ขอเป็นวันสุดท้ายก็ได้อีกแค่วันเดียวเอง นะ โอเคไหมอ่ะ
อ้าวทุกคน วันนี้เนี่ยซุ้มหมอดูของฉันได้กำไรมากกว่าวันสองเท่าเลยนะ
นี่อีเกียว ยังมันน่าละเลื่อนอยู่อีกไม่เจออะไรกับเขาบ้างเลยเหรอ
นี่ พวกแก ทำหน้าอย่างกับเจอผีว่ะ
ก็โดนนะดิ มีแต่แกแหละที่ ยังไม่เจอ
แล้ว แล้วแล้วแล้วผีที่แกเจอลักษณะไงอ่ะ
หัวฟูตาค้ำ
เดี๋ยว แกแกแกไม่มีแฝดใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะเอาผมเหล่านี้ ไปบริจาคให้กับคนที่เป็นมะเร็งที่เขาทำคีโมจนผมร่วง แล้วเดี๋ยวเราจะอุทิศส่วนกุศลไปให้นะ
ห้าตัวการทำลายสมองของลูกรัก หนึ่ง อาหารมื้อเช้าความเร่งรีบของภาวะภายในสังคมปัจจุบัน
เธอชอบกินมะม่วงกะปิใช่ไหม
วันนี้พวกเราเอามาสี่ถุงเลยนะ เผื่อเธอด้วยไง จะได้ไม่ต้องมาแย่งกันอีกนะ
เธอหายตัวเก่งจัง มาช่วยสอนเราหน่อยสิ จะพอมีคนผ่านมาสี่ห้าคนก็เข้าไปหลอกได้เต็มที่แบบเมื่อกี้เลยนะ
จะด้วยกายวาจาใจ
จะด้วยกายวาจาใจ
ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
สาธุ
สาธุ
โอเคค่ะโอเคค่ะถึงเวลานับเงินแล้วค่ะ
ทั้งหมด สามล้านห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์
ทัพพี ตูเซฟ
ฉันว่าต้องใครในพวกเรานี่แหละที่เอาไป
ใจเย็นก่อนแซบฉันก็ไม่อยากคิดว่าเป็นเธอทำหรอกนะเอาเป็นว่าเมื่อคืนใครออกไปไหนไปทำอะไรก็มาให้เครื่องจับเท็จตรวจสอบดู